เฮ้ยกูได้ให้ชินเฉิดอ่ะไอชินไปเฉิดดรอปบ็อกมาไอ้เหี้ยเก็บหมดอ่ะ
ของแท้
เออ ก็ตึงอ่ะ ไอ้ตัวมึงลามยังวะ โอ้แก๊งดาวพลูโตเยอะเกิน
ถึงบอกไงเฮียแก๊งเขาเยอะจัด
เต็มล็อตอ่ะไอ้เหี้ยเรามันเรามันหายไปไหนไม่รู้สองคนอ่ะ สองปะวะ เออไอ้ต้มก็หายไอ้ต้มผู้ชายอ่ะ เฮ้ยนี่แก๊งอะไรอ่ะ กูแก๊งนั้นเต็มไม่สิบสิบน่าจะชวนนู่นวะกูว่านะ หนึ่งนี่น้อยสุดละยี่สิบสองคน
มีแปดขวดเองนะพี่เพนอะพอใช่ไหมพี่ว่า
ไม่พอไม่พอ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ไม่พอมั้ง
ให้พี่แบ่งผมไหม
มีอยู่สิบขวดอ่ะ
ไอดีอะไรอะ
ห้าสามหกครับพี่
เฮ้ยชนละเว้ยชนละเว้ยโอ้เว้ย
สีขาวไปไหนสีขาวออกไปแล้วเหรอ
เอาไปแล้ว
โอ้ยเฮียลืมจัด้
โอ
เฮ้ยเรามีห้าเก็บคนละสองแล้วกัน
จริงปะเนี่ย
เรามีห้าเก็บคนละสองแล้วกัน
โอ้ถ้ามีให้เก็บคนละสองนี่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 กูไว้ใจนี่ภาพพวกหัวเสียมกันเลย ไม่บ้าจัดอะ เล่นคู่กับมึงอะ ไอ้ทามแป๊บเดียวหมดแล้วไอ้เหี้ย ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลย
เรามีห้า เรามีห้าคนละสองแล้วกัน
โอ้ยยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยพี่
เออจริง
โอ้โห อาวุธมันแรงปะวะ มันวิ่งใส่เราต่อแน่เลยมา
เตรียมตัวเลย เตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลย
กูตายกันเยอะตายกันไวเกินพี่ พี่ไม่ให้พวกผมได้คุยกันหน่อยเลยแน่
มาแล้วเนี่ย แยกเลยแยกเลย เล่นกันตามสบายเลยครับทุกคน
ไม่ผูไม่ผูหมดเลยไอ้เหี้ยกูมันไม่แปลกหรอกโอ้โห
<laughs> ไปพูหมดเลย
พี่ ไม่พูหมดเลยนะเฮีย
อันหนึ่ง
สวยสวยสวยมีใครตายปะ
เอ้า
ก็ไปชุบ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 
เยตุเซ
สวยสวยสวยใกล้กันกันพี่หน่อยกันพี่หน่อยกันพี่หน่อย
ผมตายนะผมตายนะ ผมตายไกลพี่เล่นเลยพี่เล่นเลย
ไปไหน
ไกลพี่เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบ
หลังพี่
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
เอ้าไอ้เหี้ยมันบุด
ตายว่ะเฮียชุบหน่อยชุบหน่อยหลัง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 แทงหลังหลังแทงที่เราเราเล่นกันอะกลับมาเล่นบ้านกลับมาเล่นบ้านกลับมาเล่นบ้าน
ดูดิกูมาเอาน้องเนี่ย โอ้
ตายหมดยังหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วกูจะตายหมดแล้ว
เฮ้ยเฮียเรายืนแล้วเขาก็เราก็โดนเขาโดนเราเยอะเหมือนกันนะ
อะไรอะ
ตัวผู้หญิงเขาบักปะวะเฮีย
แม่งไม่ให้กูขึ้นชุบเลย
ตัวผู้หญิงเขาบักปะวะ
แม่ง ไม่รู้อะ
เดี๋ยวกูให้ดูคลิป
เล็งรอกูจัด เฮ้ยแต่อย่างน้อย